เรื่องของ HIV ก็มีมาตั้งนาน มาช่วยกันป้องกัน อย่าให้มันลุกลาม เริ่มกันที่หัวใจ อย่าให้ใครคุกคาม ไม่ให้มารุกรามในหัวใจ ต้องใส่ถุงใช้ถุงยางเพื่อป้องกันอันตราย ไม่ใช่ก็แย่เด้รู้ซะบ้างแสฉันนั้นไม่อยากเจอเจ้าโรคร้าย
อย่ามายุ่ง
ฉันเป็นห่วงนายนะบอย
ห่วงฉัน หรืออิจฉาฉันกันแน่ ไอ้โจ
งั้นก็อยู่กับสิ่งที่นายต้องการไปเถอะ อ้อย
รีบไสหัวออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
จำคำพูดของนายไว้นะบอย
เออ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล เบบี้ว่าไงจ๊ะ
พี่บอย มาหาเบบี้ที่บ้านหน่อยสิคะ
จ้ะ เดี๋ยวพี่ไป
พี่บอย
เบบี้ เป็นไรครับ โอ้โออย่าร้องนะ
พี่บอย เบบี้ท้อง พี่บอยต้องรับผิดชอบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เบบี้รู้ได้ยังไงว่าเบบี้ท้องกับพี่อ่ะ
ทำไมพี่บอยพูดอย่างนี้ล่ะ
งั้นเบบี้ก็เอาเด็กออกเถอะ
ฮะ
เข้าใจ
ฟังนะ เบบี้จะไม่เอาเด็กออกเด็ดขาด
นี่เบบี้ ถ้าเบบี้เอาเด็กออกนะ เราก็ยังจะรักกันเหมือนเดิม แต่ถ้าเบบี้ไม่เอาเด็กออกตอนนี้ เราขาดกัน จำไว้
พี่บอยนะพี่บอย
พลาดได้ยังไงนะ โอ๊ย วันนี้มันอะไรนักหนา ปวดหัวจริงๆ นอนดีกว่า โอ้ย ใครโทรมาแต่เช้าเนี่ย สวัสดีครับ บอยพูดครับ
พี่บอยนี่เพื่อนเบบี้นะคะ
อ๋อครับ มีอะไรครับ
พี่บอยที่พี่ไล่เบบี้ไปทำแท้งน่ะเบบี้ตายแล้วนะ
ฮะ ว่าไงนะ
พี่นี่มันเลวจริงๆ
นี่เบบี้ตายแล้วเหรอ เบบี้ พี่ขอโทษ ทำไมช่วงนี้มีแต่ปัญหานะ โอ้ย ไปพักผ่อนที่ฝรั่งเศสสักพักดีกว่า และการไปฝรั่งเศสครั้งนี้เอง ก็ทำให้ผมได้พบกับอลิส ผู้หญิงที่ผมรักเธอจนหมดหัวใจ และก็เป็นผู้หญิงคนเดียวกัน ที่ทำให้ผมเสียใจมากที่สุด พักที่นี่แล้วกัน เฮ้ย สาวฝรั่งเศสน่ารักเหมือนกันนี่นะ
ขอโทษนะคะ มาเที่ยวเหรอคะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ครับผม เพิ่งมาเที่ยวครับ หลังจากวันนั้น ผมก็ได้ติดต่อกับอลิสมาโดยตลอด เพราะระหว่างที่ผมอยู่ที่ฝรั่งเศส ผมไม่รู้จักใครเลย นอกจากอลิส อลิสพาผมไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ จนทำให้ผมลืมเรื่องราวที่ผ่านมา ผมมีความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ จนในที่สุดเราสองคนก็ตกลงเป็นแฟนกัน อลิสครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับแล้ว อลิสย้ายไปอยู่เมืองไทยกับผมนะครับ ผมจะดูแลคุณเอง
ได้ค่ะ แต่บอยต้องสัญญากับอลิสก่อนนะ ว่าบอยจะไม่ทิ้งอลิส
สัญญาครับ
โห นี่บ้านของบอยเหรอคะ ใหญ่จังเลย
ครับผม อลิสเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ คงยังไม่รู้จักใครสินะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดปาร์ตี้ที่บ้าน และจะแนะนำให้คุณรู้จักเพื่อนของผม
ก็ดีค่ะ
อลิสคุยกับเพื่อนของผมไปก่อนนะ เดี๋ยวผมไปเตรียมอาหารมารับแขกก่อน
โอเคค่ะ ว้าว ผู้ชายคนนั้นหล่อจังเลย ไปทำความรู้จักหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออลิส ยินดีที่รู้จักนะคะ
อ่า ผมโดมครับ ยินดีที่รู้จัก มีอะไรหรือเปล่าครับ
เอ่ออลิสเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่ อยากจะให้โดมพาไปเที่ยวนะคะ แต่ห้ามบอกบอยนะคะ ได้ไหมคะ
<laughs> ได้อยู่แล้วครับ
<laughs>
อืม อลิสแต่งตัวซะสวยเชียว จะไปไหนเหรอ
เอ่มคือว่า อ๋อ อลิสจะออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนนะคะ
อลิส ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย พาผมไปหาหมอหน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็อลิสนัดกับเพื่อนไปแล้วนี่คะบอย
งั้นเดี๋ยวผมไปคนเดียวก็ได้ครับ
บอย ขอเงินหน่อยสิคะ
อลิสจะเอาเท่าไหร่ล่ะ 5,000พอไหม
5,000มันจะไปพออะไรล่ะคะ ไม่เอาอ่ะ 50,000ได้ไหม
ฮะ 50,000เลยเหรอจ๊ะ แต่ผมไม่มีเงินสดแล้ว เอาบัตรไปกดแล้วกันนะ
ค่ะ บอยดูไม่ค่อยดีเลย รีบไปหาหมอนะคะ อลิสเป็นห่วง
จ้าจ้ากลับมาเร็วๆนะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้ย ทำไมตามันมัวมัว เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวอย่างนี้เนี่ย ไปหาหมอสักหน่อยดีกว่า ได้ข่าวว่าโรงพยาบาลนี้เทคโนโลยีทันสมัย ต้องลองสักหน่อยละ
เชิญนั่งครับ สวัสดีครับ เป็นอะไรมาครับวันเนี้ย
ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับหมอ ตามันมัวมัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมด ท้องร่วง แล้วก็หายใจลำบากด้วยครับ
อืม งั้นลองตรวจเลือดดูหน่อยดีกว่าครับ
ขอเชิญคุณบอย ปกรณ์ ที่ห้องตรวจ 1 ค่ะ
ผลตรวจออกเร็วทันใจจริงๆ ผลตรวจผมเป็นยังไงบ้างครับหมอ
ทำใจดีๆนะครับ ผลเลือดของคุณมีจำนวนเม็ดเลือดขาวน้อยมาก ซึ่งบ่งบอกว่าคุณติดเชื้อ HIV
ว่าไงนะครับหมอ ผลตรวจผิดหรือเปล่าครับ ลองตรวจอีกทีได้ไหมครับหมอ
ผมตรวจอย่างละเอียดแล้วครับ เอาเลือดมาตรวจแล้วตรวจอีก แต่ผลก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ขอตัวครับ
ฮะ นี่เราเป็นเอดส์เหรอเนี่ย ไม่จริงน่าไม่จริง ไม่จริง ทำไมอลิสยังไม่กลับมาอีกนะ นี่ก็เย็นมากแล้วนะเนี่ย เราจะบอกเรื่องนี้กับอลิสยังไงดีเนี่ย แล้วอลิสจะติดเอดส์จากเราไหมนะ ทำไงดีเนี่ย โอ้ย
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วน่ะ ขยับมาใกล้ๆอัลวา บอยนอนหรือยังนะ อ้าว ทำไมบอยมานอนตรงนี้เนี่ย เอ๊ะ นั่นใบอะไรอ่ะ ไหนดูสิ นายบอยปกรณ์ลำ มีเชื้อเอดส์อยู่ในร่างกาย ฮะ <laughs> แล้วฉันล่ะจะติดไหมเนี่ย อยู่ไม่ได้แล้ว
เช้าแล้วเหรอ อลิสกลับมาตอนไหนเนี่ย ไปดูหน่อยดีกว่า ห้องครัวไม่มี ห้องรับแขกไม่มี ห้องนอนก็ไม่มี หรือว่ายังไม่กลับเนี่ย เอ๊ะโน้ตบุ๊กหายไปไหนอะ อ้ายเงินก้อนสุดท้ายก็หาย รถล่ะ หาย หายไปไหนอะ เหลือหรือจะรู้ว่าเราเป็นเอดส์แล้วหนีไปเนี่ย ลองไปถามคนอื่นดูดีกว่า
บอยมาหนีแล้ว
หืมหยุดหยุดตรงนั้นเลยนะพี่บอย ตอนเนี้ยเขารู้กันไปทั่วหมดแล้วว่าพี่อะเป็นเอดส์น่าสงสารอลิสเนาะหลงอยู่กับคนเป็นเอดส์ได้ตั้งนาน ยิ่งดีนะที่พี่โดมเพื่อนพี่อะพาอลิสหนีกลับฝรั่งเศสไปแล้วอะอี
อลิสหนีเราไปแล้วจริงๆด้วย ทุกคนก็รู้ว่าเราเป็นเอดส์
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยน่ากลัวเนาะ
ทำไมต้องรังเกียจกันขนาดนี้ด้วย ย้ายไปที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราดีกว่า
โอ้โห ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยจริงๆนะคะ สำหรับมือกลองเนื้อหอมอย่างคุณโจ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับที่มาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเสี่ยอาครับ
ฉันน่าจะเชื่อนายตั้งแต่แรกนะโจ
เห็นไหมครับน้องๆ ใครก็ได้ไม่ว่าจะเพศไหนหรืออายุเท่าไหร่ที่มีเพศสัมพันธ์ทางช่องคลอด ทางทวาร หรือทางปาก ก็สามารถที่จะเป็นโรคนี้กันได้ทั้งนั้น คราวนี้น้องๆรู้กันหรือยังครับ ว่าควรป้องกันยังไง ถ้ายังพี่จะบอกให้นะ การป้องกันการติดเชื้อ คือ 1. งดการสัมสันทางเพศ 2. หากมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ไม่ใช่คู่ครองของตนเอง ต้องใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้ง 3. สตรีติดเชื้อไวรัสเอดส์ควรขอคำแนะนำก่อนการตั้งครรภ์ 4. หลีกเลี่ยงจากการรับเลือดโดยไม่จำเป็น 5. หลีกเลี่ยงจากการใช้ของมีคมร่วมกัน แค่น้องๆทำตามที่พี่หมอบอกแค่นี้ ก็ไม่ต้องกลัวติดเชื้อเอดส์แล้วครับ อย่าลืมนะครับ ป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ขอบคุณครับ
ให้เอดส์มันหายละลายละลายละลายสลายไปจากเรา โลกคงสดใส น่าดูอีกไม่เบาแค่เธอและฉันช่วยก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 ันให้บรรเทา ร่วมมือกันสักหน่อยเถอะนะ